เอาตรงนี้ว่า <coughs> ปู่ว่าจะสร้าง องค์ปู่ใหญ่ก็คือปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาคู่กันณสถานที่ตรงนี้ จะทำเป็นบริเวณที่จะสร้างองค์ใหญ่องค์สูงนะ ล่างเป็นมนุษย์แต่ข้างล่างเป็นนาค นะแปลงกายจะให้สูงอยู่ประมาณสัก สี่เมตรความสูงนะแล้วก็ สถานที่ กำลังจะจัดสร้างนี่ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็น ปู่เสือนะเสือใหญ่แล้วก็ ควายธนู นะจะเป็นควายธนูอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็จะเป็นเสืออยู่ฝั่งนี้ นะก็สร้างองค์ปู่องค์ย่า นี่ก็คือองค์แรกองค์ปฐมฤกษ์ นี่องค์แรกคือองค์ปฐมฤกษ์ นะตั้งแต่มา เปิด สถานที่ตรงนี้สถานที่ปฏิบัติธรรมนี้ก็คือองค์นี้องค์แรก แล้วก็องค์ต่อไปก็คือองค์พระพุทธรูป นะองค์พระประธานใหญ่ แล้วต่อไปก็จะเป็นปู่ ศิวลีนะพระศิวลี แล้วกำลังสร้างยังไม่เสร็จนะก็คือปู่พิฆเนศแล้วก็แม่กวนอิม นะ นะตรงตรงณบริเวณนี้จะตามเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหมด นะ สถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ ผู้ดูแลก็คือ ฤาษีขุนเดชอัคคีไฟเป็นผู้ดูแลอยู่ตรงนี้นะสถานที่ตรงนี้เพราะว่าบางทีปู่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ปู่ก็ ธุดงค์ไปเรื่อย ธุดงค์ไปต่างประเทศ นะก็จะหาเงินมาสร้างกันนี่แหละ นะมาจัดสร้าง ก็อันนี้ก็คือลูกศิษย์ เขาสร้างถวายแล้วก็ พระราหูสามองค์ลูกศิษย์แห่งต่างประเทศเข้ามาสร้างถวาย นะตรงนี้เขามาสร้างถวาย ก็ จะทำเป็นสถานที่นะนักเรียนนักศึกษาอยากมา มา เสาะแสหาว่าอยากจะมาเที่ยวมาดู การจัดสร้างก็เชิญได้ นะมา มาดู นะที่สร้างองค์ใหญ่อยู่นี่ก็คือปู่ศรีสุโธเศียรเดียว องค์ใหญ่เศียรเดียว เพราะว่าทีแรกว่าจะสร้างเจ็ดเศียรท่านไม่เอาท่านจะเอาเศียรเดียวก็เลยต้อง สร้างให้ท่าน เป็นเศียรเดียวนะองค์ใหญ่ ให้เป็นองค์พระประธานให้ให้เป็นองค์ประธานใหญ่อยู่นี่ นะตรงนี้จะเป็นองค์ประธานใหญ่ ตรงณบริเวณสถานที่ตรงนี้จะเป็น จำลองเป็นวัง วังของปู่ศรีสุโธวังแห่งนาค เพราะว่ากำลังจะเท สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นนาคอีกชุดหนึ่ง นาคชุดหนึ่งแล้วก็บริวาร นะ นำทีมโดยช่างช่างอะไรอ่ะชื่อช่างอะไรนะ
ช่างบุ๋มครับ
อ่าชื่อช่างบุ๋มครับอันนี้คือช่างบุ๋มผู้มาตกแต่งนาคให้แล้วก็มาสร้างนาคให้ครับ อืม เพราะว่า สถานที่แห่งนี้ก็ไม่ไม่ใหญ่หรอกประมาณสี่สี่ไร่กว่าๆ ก็จะสร้างไว้หมด นะสร้างไว้ให้ญาติโยมได้มาพักผ่อนพักอาศัย แขกไปไทยมา ครูบาอาจารย์มาธุดงค์มาอยากมาพักผ่อนก็มานะ เพราะว่าเราสร้างไว้เราไม่ได้เอามาเป็นตัวของตัวเอง สร้างไว้เพื่อพระพุทธศาสนา นะสืบต่อกันไป นะสถานที่ตรงนี้อยู่ประมาณสี่ไร่กว่าๆนะ นะบริเวณแห่งนี้แหละ อันนั้นก็นั่นแหละตั้งแต่ สระใหญ่มา ก็ จะสร้างให้หมดสร้างให้เต็ม ใครมีจิตใจศรัทธาจะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน ก็ ขอเชิญนะเชิญเชิญเชิญ เชิญลูกศิษย์ลูกหาทุกคนไม่ว่าเมืองไทยหรือต่างประเทศก็เชิญได้เลยนะเชิญมาร่วมกันสร้าง สร้างเพื่ออะไรเพื่อพระพุทธศาสนาของเรานั่นแหละ แม้ปู่ไม่ได้เป็นพระปู่ก็นับถือศาสนาเหมือนกันสวดมนต์ไหว้พระเหมือนกันนั่นแหละ นะมาสร้างบุญร่วมกัน นะลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ขอเชิญได้นะ ถ่ายเลยทีนี้ ตรงนี้จะเป็นที่พัก ว่าจะทำมาถึงนี่แหละที่พักให้ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้มาพักผ่อนกัน ครูบาอาจารย์มาก็จะทำเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องไว้ให้
ดี
ทำเป็นอาสมเล็กๆเนี่ยตั้งตั้งตั้งรอบๆใครมาก็ได้เข้ามาพักผ่อนได้ สบายใจ
โอเค